ฮัลโหล พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องแหม่มตั้มแฟมิลี่นะคะ วันนี้พบกันนะคะ มีเคล็ดลับดีๆมาฝากอีกแล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใครบ้างขี้เกียจกันคิ้ว กันคิ้วแล้วคิ้วขึ้นง่ายขึ้นเร็ว ทำให้คิ้วที่เราไปจัดทรงมาเนี่ยหรือเราไปกันมามันเสียทรงไวนะคะ วันนี้แหม่มมีเคล็ดลับดีๆมาบอกกัน วิธีการของแหม่มเนี่ยคือแบบทดลองทำมานานมาก เอาจริงๆให้พูดเลยคือแหม่มกันคิ้วครั้งสุดท้ายเนี่ย นานมากจำไม่ได้แล้วว่ากันไปเมื่อไหร่นะคะ แต่ คิ้วของแหม่มน่ะยังคงรูปแล้วก็เป็นทรงแบบนี้ อันนี้คือแหม่มไม่ได้กันนะ แล้วก็อันนี้เขียนคิ้ว อ่าแหม่มมีเคล็ดลับบอก สนใจต้องกดไลค์ให้แหม่มด้วย แล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้ แล้วก็กดติดตามแหม่มด้วยนะ อ่ะ ไปฟังกันได้ละ ขั้นตอนแรกคือ ให้เราไปหาช่างฝีมือดีๆนะคะ เรากันเองก็ได้ ถ้าเราฝีมือดี แต่ว่าถ้าเราไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองเนี่ย เราก็ให้ช่างกันให้นะคะ ก็พอเรากันคิ้วให้เราแบบเอาตามทรงที่เราชอบเลย ทรงสวยๆที่เราชอบเลย จะเป็นทรงคิ้วโกง คิ้วตรงอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เราเลย แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็อยู่กับคิ้วสวยๆของเราแบบนั้นไปก่อน แล้วมันจะมีจุดหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ที่เขาเรียกว่าจุดที่คิ้วมันจะขึ้นมาแบบเป็น เขาเรียกว่าเป็นแบบตอๆอ่ะ อืม ขั้นตอนนี้แหละก็คือแหม่มจะใช้อุปกรณ์อันนี้ มันคือแหนบถอนขนรักแร้นั่นเอง เพื่อนๆสงสัยใช่ไหมว่า เฮ้ย ทำไมคุณจะเอาแหนบมาถอนขนคิ้วล่ะ เฮ้ย มันทำได้ แล้วก็ถามว่าเจ็บไหมอ่ะ แบบตอนแบบทำแรกๆอ่ะ คือเจ็บตอนที่คิ้วมันเยอะๆอ่ะ แล้วแต่ว่าพอ พอถอนเขาออกไปอ่ะ แหม่มจะถอนคิ้วที่มันโตขึ้นมาใหม่นึกออกไหม คือพอกันเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะมีแบบตอที่มันเป็นเหมือนขนคิ้วที่มันเตรียมตัวจะขึ้นยาวออกมาเนี่ย แหม่มจะใช้แหนบนี่แหละถอน ถอนเขาออก พอถอนเสร็จปั๊บ อ่า แล้วครั้งต่อไปอ่ะ แหม่มก็จะถอนอย่างนี้เรื่อยๆ เรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ให้คิ้วที่เรากันออกไปอ่ะขึ้นมานะ อันนี้คือแหม่มถอนแบบให้ดูใกล้ๆ อันนี้คือแหม่มถอนจนแบบ คือคิ้วมันไม่ขึ้นแล้วตรงที่บริเวณที่ถอนอะ แล้วมันจะมีนิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนไม่ต้องกังวลนะว่าแบบว่า เฮ้ยมันจะเจ็บเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้แบบ โอ้ย เราไม่ได้แบบทนกับความเจ็บปวดได้อะไรขนาดนั้น คือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เจ็บมากเลย เอาแบบแบบว่านะ เอาจริงๆถ้าเทียบกันนะ ถอนขนคิ้วกับถอนขนรักแร้อะ ถอนขนรักแร้นี่คือ เจ็บมากกว่าเยอะ และอันเนี้ยคือเราถอนพอเราถอนไปเรื่อยๆใช่ไหม มันจะเหลือเป็นขนคิ้วอ่อนๆอ่ะ โอ้ยหนูอยาก เออ มันอยากให้เอาดูใกล้ๆได้ยังไง คนขนคิ้วอ่อนๆเนี่ยแบบก็คีบออก แหม่มก็คีบออกเรื่อยๆ กันล่างกันบนสามารถทำได้หมดเลย แล้วทุกคนก็จะเกิดคำถามว่า เฮ้ย แล้วมันจะเป็นหนังไก่ไหม เหมือนตรงรักแร้ไหม อะไรเงี้ย แล้วมันจะเป็นตุ่มๆไหม ไม่เป็นนะ การันตีเลยคือแบบ คือแหม่มถอนมานานมาก อย่างที่บอกคือเข้าร้านเสริมสวยครั้งสุดท้ายที่โกนคิ้วที่กันคิ้วเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยจำไม่ได้แล้ว หรือกันเองที่บ้านเนี่ยจำไม่ได้แล้วเมื่อไหร่แหม่มใช้วิธีการถอนเอา แล้วคิ้วคงรูป ก็คือมันก็จะเป็นทรงที่แบบเราไปกันมา แล้วก็อ่ะไม่คิ้วถึงจะเป็นคิ้วขึ้นมาใหม่ มันจะเป็นคิ้วอ่อนๆ มันจะไม่เป็นตอคุณ อืม มันดีมันเลิศวิธีนี้ก็เลยเอามาแชร์ ลองเอาไปทำดูนะ เดี๋ยวเราจะลองให้ดูใกล้ๆ วันนี้ลงทุนกรีดตาเลยนะ โอเค ถ้าใครชอบเคล็ดลับ ใครชอบวิธีนี้นะ เอาไปทดลองทำทดลองใช้ดูได้นะคะ แล้วจะติดใจ แล้วจะชื่นชอบ แต่ขอ เขาเรียกว่าไง แต่แบบขอเตือนคนที่แบบว่าไม่ชอบความเจ็บปวด ไม่ชอบการถอนเนี่ย ก็คือถ้าไม่อยากลองก็ไม่ต้องลองนะ แต่ว่าถ้าคุณเปิดใจคุณอดทนนิดนึงอ่ะ พอหลังๆนี้มันจะสบายมากเลย มันจะไม่เจ็บ แล้วมันก็จะไม่ได้แบบขึ้นมาเยอะๆให้คุณถอนอ่ะ อืม เอาจริง โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ สัญญาว่าจะมาลงคลิปในช่องบ่อยขึ้นนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะ บ๊ายบาย